สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชทุกท่านผมพล N3F นะครับวันนี้นะครับเราจะมีของดีมือ2นะครับผมเป็น receiver นะครับเป็นชุดตัวเปลือกบางนะครับของ FlySky i6 กับ i6x นะครับใช้ด้วยกันได้เป็น6 Channel นะครับผม เดี๋ยวจะลองบายแล้วทดสอบการใช้งานนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคามิตรภาพครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเข้า นะครับตัว receiver ไฟก็กระพริบนะฮะ โอเค ต่อมาก็ทำการบายนะครับ โอเค ไฟกระพริบช้า ปรับสายบาย ปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็ทดสอบ เป็นอันเรียบร้อยครับผม ใช้งานได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูสภาพนะครับ หนวดนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ขาดนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ด้านหลังด้านข้าง ดูขาต่างๆนะครับ ไม่มีขี้ตะกั่นนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเค จะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ตัวไฟติดปกตินะครับ โอเคครับผม เป็นตัวเปลือกบางนะครับ เสียบแบบ PWM นะครับผม โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวก็ปิดปึ๊บ นี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ไฟตั้งแต่ 4 โวลต์จนถึง 6.5 โวลต์นะครับ พยายามอย่าเสียบไฟเกินนะครับ เดี๋ยว receiver พัง นี่นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค ปิดรีโมทเสร็จเรียบร้อย มาครับ มาเล่น RC กันครับ
ปิดการใช้งานระบบ
สวัสดีครับ
OpenTX